ผ่ายใจเย็นเป็นมิตรจิตสงบวันนี้ สมควรแก่เวลาน้อมแผ่กระแส เมตตาเจโต วิมุตติยา กรุณาเจโต วิมุตติยา มุทิตาเจโต วิมุตติยา อุเบกขาเจโต วิมุตติยา สัมเพสตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด และกันเลยอาพยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอา คาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานัง รันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้น ภัยทั้งสิ้นเถิด กราบจ้ะ
นิมนต์พระคุณเจ้าแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาคุกเข่าขึ้นกราบพระพร้อมกัน
กราบหลวงพ่อ กราบพระ
เรากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันญาติโยมพนมมือไว้เนาะ สามเณรพนมมือไว้ อัญชลีวันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา
เจริญทั้งหลายได้เตรียมตัวน้อมกราบถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันพร้อมทั้งที่หลวงพี่สามเณรพร้อมกัน